เอาละครับกิจกรรมที่เราฝากมาประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับน้องย่อคือเรื่องของการปล่อยเต่านะครับวันนี้นี่เราใส่เสื้อมานะ
ค่ะ ใส่เสื้อซัวแล้วนะ
ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงาและส่งเสื้อมาให้นะครับนี่ขอแอดโชว์ได้ไหมโม้ได้ไหม
เอาแต่ยื่นแต่
นี่เต่าก็มีหัวใจเอ้ยเต่า
อยู่หัวใจทางเด็
นี่
คุณผู้ชมเสื้อสวยๆพันนี้ถ้าว่าใครยากอีได้นะคะ
อันนี้ ครับ ทำเพื่อครับ
ก็ค่ายด้วยนะมีค่ายนะโดยรายได้จากการค่ายทางแมทค่ะกระจาส้มทอมบัญชีกองทุนอนุรักษ์เต่าทะเลและทินอาไส้พังงาภูเก็ตนะคะเขาค่ายตัวละ299
ครับ
บาทนะคะแรกแต่เดียวเห็นผีเบาเกลียงยื่นโชว์ซึ่งไม่ต้องตกใจว่าไส้ตัวใหญ่นักบัวแกตัวใหญ่แกต้องตั้งไส้ใหญ่แต่ว่าใครตัวเล็กก็มีไส้เล็กค่ายเหมือนกันนะคะมีของผู้ใหญ่แล้วก็มีของเด็กด้วยคุณผู้ชมขานี่แหละ
เออ ครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาจัดรายการนะครับสองคนก็หนึ่งตัวนะครับนี่เรามีกลิ่นในแถวๆนี้
<laughs> ไม่คนละเตาไม่ใช่เตานี่อ่ะนะก็สามารถที่จะซื้อกันได้ใครที่อยากจะช่วยสมทบทุนในเรื่องของการอนุรักษ์เต่าทะเลนะคะวันนี้เสื้อของเรานะอ่ะขอบคุณทางกองทุนอนุรักษ์เต่าทะเลและที่อาศัยจังหวัดพังงาภูเก็ตด้วยค่ะ
อ่ะ ครับ ขอบคุณท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยนะครับจัดส่งกันมาให้นะครับนะเสือสวยๆพันนี้เดี๋ยวเราก็มาแกะประเด็นกันนะครับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาครับ
ค่ะ